3, 2, 1, let's go.
งบน้อยไม่ต้องคอยนาน เอาไว้เล่นเกนชินแก้เบื่อได้นะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กเกรด B ดีกว่านะครับ แต่ว่าสเปคลื่นๆ เล่นเกมได้ แล้วก็แบตเตอรี่เก็บไฟได้ยาวนาน เรามาดูกันได้ในงบ 4,500 บาทว่าจะได้อะไรบ้าง เรามาดูกันอ่ะตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้บอกได้คำเดียวว่า body มีตำหนิก็คือมันมีรอยนะครับ ตามการใช้งานค่อนข้างที่จะผ่านมือชายมาเยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าพ่อค้าให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ สีของหน้าจอนะครับ สวยสดชัดเจนนะครับ เรามาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเอาพ่อค้าถอดขออนุญาตถอดเอาที่ชาร์จออกก่อนนะครับ ตัวเนี้ยนะครับถ้าเอาไปใช้งานนะครับอยู่ได้แบตเตอรี่อยู่ได้ 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะอัพแรมเพิ่มได้นะครับ เรามาดูสเปคภายในกันก่อนแล้วเรามาดู body ที่หลังนะครับสเปคภายในนะครับ มาพร้อมกับ Intel นะครับ Core i5 Generation ที่ 8 RAM 8 GB นะครับ สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ที่สำคัญตัวนี้นะ ตัวเนี้ยให้ฮาร์ดดิสก์มา 2 ลูกนะครับ ลูกแรกนะครับจะเป็น SSD นะครับ ที่เป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับพ่อค้าลงเกมไว้แล้วเนาะนะครับ แล้วอีกลูกหนึ่งก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ไว้สำหรับเก็บข้อมูลครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของเนี่ยถึง body เขาจะมีตำหนิบ้างนะครับ มีรอยบ้างแต่ถ้าเอาไปใช้งานทั่วไปนะ เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนลำโพงดังดีครับเรามาดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้ฝาหลังนะครับจะเป็นงานแท้ ProBook นะครับเหมือนเดิมนะครับ ฝาหลังค่อนข้างยังสวยอยู่นะครับพอร์ตในการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับก็เพียงพอแน่นอนมี HDMI นะครับแล้วก็จะเป็นVGA พอร์ตแลนมีมาให้นะครับ แล้วก็ Type C ก็ยังมีมาให้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น USB 3.0 แจ็ค audio หูฟังเป็น SD card เรามาดูตำหนิที่พ่อค้าบอกตัวนี้ได้ Windows แท้ด้วยนะครับหน้านี้มาเดี๋ยวพ่อค้าขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับอ่ะตำหนิเป็นโน้ตบุ๊กเกรด B นะครับ จอสวยนี่เรามาได้ตำหนิเห็นไหมนะครับตำหนิจะเป็นรอยอย่างนี้ฮะแล้วก็จะมีรอยบิ่นที่แตกนะที่เป็นรอยบิ่นนะครับรอยบิ่นนะครับรอยบิ่นเล็กๆนะครับจะมีตรงนี้นะครับนิดเดียวนะครับสองฝั่งนะครับแต่ในงบ 4,500 บาทเพื่อนๆนะครับใช้งานได้ปกติอ่ะแบตเตอรี่เก็บไฟ 4 ชั่วโมง เดี๋ยวพ่อค้าพามาดูในการเล่น Genshin ด้วย แล้วเจอกันว่ามันจะเล่นได้ไม่ได้ คุ้มไม่คุ้มก็ให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจครับ แล้วเจอกัน